บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
แจ้งข่าวด่วนถือว่าเป็นข่าวดีจากทางธนาคารธกสโดยเฉพาะเกษตรกรกลุ่มผู้สูงอายุค่ะฟังให้ดีเลยใครเป็นเกษตรกรในกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศค่ะธกสนะคะเตรียมที่จะยกหนี้ให้และก็เตรียมที่จะเร่งสางหนี้ให้นะคะแล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยหลักเกณฑ์เงื่อนไขข่าวดีพี่น้องเกษตรกรในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะและพี่น้องเกษตรกรชาวนาไหนใครที่รอคอยเคาะจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทสำหรับเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังวันนี้มีความคืบหน้านะคะและก็ไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทที่มีการยกเลิกไร่ละ หนึ่งพัน บาทสำหรับเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีเกษตรกรในกลุ่มนี้ สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนทั่วประเทศจะได้รับสิทธิ์นะคะหนึ่งครัวเรือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทอันนี้คือสูงสุดนะคะไม่เกินสิบไร่หรือช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทุกคนทั่วประเทศนะคะวันนี้มีข่าวดีจากทางธนาคารธกสค่ะแจ้งข่าวดีถึงพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทุกคนทั่วประเทศโดยคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะก็แจ้งข่าวดีตอนนี้นะคะเตรียมที่จะตัดหนี้ให้กับเกษตรกรในกลุ่มผู้สูงอายุค่ะที่มีอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปและที่สำคัญเงื่อนไขหลักเกณฑ์เป็นอย่างไรนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานกรรมการเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะคะมีการเปิดเผยว่ากรณีมีข้อเสนอเกี่ยวกับการจัดตั้งบริษัทสินทรัพย์นะคะหรือว่า เอ เอ็ม ซี ค่ะเพื่อแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนนั้นนะคะเป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลคิดไว้อยู่แล้วซึ่งที่ผ่านมาค่ะก็มีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องมีการตั้งบริษัทร่วมลงทุนไปแล้วนะคะอย่างไรก็ดีการแก้หนี้คงยังไม่ได้จบแค่นี้โดยการแก้หนี้ภาคเกษตรกรค่ะจะเป็นหนึ่งในส่วนของทางธนาคารธกสซึ่งได้มีการสั่งการไปแล้วให้พิจารณาในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทั่วประเทศที่เป็นหนี้ค่ะซึ่งคุณจุลพันธ์ได้กล่าวเพิ่มเติมอีกนะคะว่าเราเคยมีการตั้ง เอ เอ็ม ซี มาแล้วและที่สำคัญค่ะมีการทดลองในส่วนของรูปแบบบางอย่างแต่กรณีของทางธนาคารธกสอาจจะมีรูปแบบเฉพาะเพราะว่าเรามีกติกาชัดเจนหากยึดที่ดินดังนั้นการแก้หนี้นะคะจึงต้องออกแบบให้เหมาะสมกับลูกค้าของทางธนาคารธกสอย่างเช่นถ้าหากเป็นเกษตรกรในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปอาจจะต้องมีการตัดหนี้บางส่วนหรือว่าใช้แนวทางอื่นนะคะที่ไม่ใช่การขายหนี้นะคะซึ่งคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็ได้กล่าวไว้แบบนี้ค่ะก็มีรายงานความคืบหน้าออกมาจากทางธนาคารธกสด้วยเช่นกันนะคะว่าสำหรับลูกหนี้ธกสที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปมีอยู่ประมาณ หกแสนห้าหมื่น รายทั่วประเทศค่ะโดยจะมีการคิดเป็นร้อยละหรือว่ายอดสินเชื่อคงเหลืออยู่ที่ประมาณ ห หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาท โดยพบว่าในกลุ่มดังกล่าวนะคะคุณผู้ชมมีการประสบปัญหาในเรื่องของการเป็นหนี้เรื้อรังและไม่มีความสามารถในการชำระหนี้ได้เข้าข่ายอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น ราย คิดเป็นมูลค่าอยู่ที่ สี่พัน ถึง ห้าพัน ล้านบาทโดยทางธนาคารธกสค่ะระบุว่าแนวทางในการช่วยเหลือนะคะก็จะอยู่ในหลักของการลดผลกระทบต่อภาครัฐให้น้อยที่สุดอย่างไรก็ดีทางกระทรวงการคลังโดยทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสสคนะคะอยู่ระหว่างการพิจารณาแนวทางในการปรับโครงสร้างหนี้ดังกล่าวเพื่อเสนอให้คณะรัฐมนตรีทราบในลำดับต่อไปแล้วก็พิจารณาในลำดับต่อไปค่ะก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนะคะที่จะได้รับการยกหนี้และก็ตัดหนี้นะคะแต่เงื่อนไขหลักเกณฑ์รอเข้าที่ประชุมครม.อีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศรอคอยมาตรการเคาะจ่ายเงินจากทางภาครัฐแน่นอนนบขจะเคาะจ่ายเงินในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังเลยหรือไม่เมื่อไหร่อย่างไรแต่ล่าสุดมีหนังสือด่วนที่สุดออกมาจากกรมการค้าภายในว่าขอสั่งเลื่อนการประชุมคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติออกไปไม่มีกำหนดนะคะเพียงให้เหตุผลว่าในส่วนของการเลื่อนประชุมในครั้งนี้เพราะว่าประธานในที่ประชุมติดภารกิจเร่งด่วนนั่นเองค่ะแต่ก็กรมการค้าภายในก็มีหนังสือแนบท้ายเข้ามานะคะว่าขอแจ้งเลื่อนการประชุมออกไปก่อนนะคะและถ้าหากทราบวันประชุมที่ชัดเจนเมื่อไหร่จะนำเรียนให้ทราบโดยเร็วที่สุดนั่นเองค่ะก็ถือว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่รอคอยเมื่อวานทั่วประเทศก็ผิดหวังไปตามๆกันเลื่อนออกไปแล้วเป็นโรคเลื่อนอีกแล้วนะคะสำหรับเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวเอาละค่ะแต่อย่างไรก็ดีนะคะในส่วนของนบขครั้งก่อนมีการอนุมัติออกมานะคะจากด้านการตลาดของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วเหลือเฉพาะขั้นตอนของนบขจะเข้าแต่ไม่เข้าสักทีเพราะว่าเลื่อนนะคะจะเข้าอีกละแต่ไม่เข้าสักทีเพราะว่าเลื่อนออกไปอีกแล้วแต่อย่างไรก็ตามเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาอย่างไรก็ตามนั้นก็จะติดตามข้อมูลข่าวสารจนกว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนาจะได้รับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาททั้งเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีแล้วก็เกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ